บานแฟร์การตัดท่อนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือก็คือชุดบานแฟร์นะครับ นี่คือในชุดมันก็จะมีนะครับ อันนี้ตัวจับท่อนะครับ ตอนนี้มันจะมีขนาด แต่ละขนาดขนาดนะครับ ตัวจับท่อตัวนี้ก็คือ ตัวขยายนะครับ ตัวขยายก็จะมีหลายขนาดนะครับ แล้วแต่เราจะขยายขนาดไหน นี่คือขยายรูให้มัน ที่เอามาต่อกัน ตัวตัวนี้คือเอาไว้สำหรับบาน นะครับ อันแรกนะเราก็จะมีท่อทองแดง นะครับ เราก็ ทำการตัดก่อน นะครับ ทำให้มันตรงๆนะครับ วิธีทำให้มันตรงๆจริงๆก็คือ เราจะใช้เท้าเหยียบแบบนี้ มันจะตรงกว่า ตอนแรกนะครับเราก็ต้องทำการตัดก่อนโดยใช้ ตัวตัด แล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้ขนาดยาวขนาดไหน วิธีการตัดก็คือ หมุนเข้านะครับ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆใช้มือด้านที่เราหมุนเนี่ย ขันเข้าไปทีละหน่อย เพื่อให้มันแน่นขึ้น ทีละน้อย ทีละน้อยนะครับ ขันไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นท่อที่ใหญ่นะมันก็จะ ใช้ตัวตัดที่ใหญ่กว่านี้ นะครับ คิดว่า